เมื่อวานทำคลิปไม่ทัน ได้เดี๋ยวเอาได้อ่าคลิปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว <coughs> สวนสาธารณะ ในเมืองวุลงกอง เป็นคลิปสั้น เอามาลงแทน แล้วก็ผิดเวลา ค่าอย่างพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังเฉลย ว่าเราไม่ได้ไปต่อกับบาริสต้า <coughs> ก็คือบ่ได้ออกไปฝึกงาน แต่ว่าก็เป็นช่วงจังหวะที่ดี เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชีวิต <laughs> เบื้องบนเขาจัดสรรมา ไม่ไม่ได้เสียใจ จะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ได้ออกไปฝึกงาน Barista course ก็คือก่อนจะออกไปฝึกงานเนี่ยก่อนจะจบคอร์สในในห้องเรียนเนาะในสถาบันเนาะจะต้องมีการสอบทดสอบสอบสัมภาษณ์ สมมติว่าเวลาเฮาส่งใบสมัครงานเรซูเม่ไปตามบริษัทห้างร้านต่างๆ ถ้าเขาสนใจ เขาก็จะเรียกเราอสอบสัมภาษณ์ สอบสัมภาษณ์ก็มีทั้งแบบออนไลน์เนาะทีนี้ในสถาบันน่ะทดสอบสอบสัมภาษณ์ สอบแล้วครูก็บอกว่าไม่ผ่าน เธอไม่ได้ไปฝึกงานนะก็คือบอกตรงๆเลย <laughs> ในห้องเรียนกับแบบนักเรียนคนอื่นกับแบบ อึ้งไปเลยวันนั้นก็เป็นแบบ <laughs> เป็นแบบบ่อ่าเขาเรียกว่าอหยังอ่าเงียบไหมบรรยากาศเงียบ แต่ว่าเราผู้มีประสบการณ์การใช้ชีวิตอ่าห้าสิบเก้าปี ประสบการณ์บ่แม่นหน่อยๆเนาะพี่น้องจิตใจไม่ได้อ่อนไหวไม่ได้อ่อนไหวกับ อืมกับเหตุการณ์กับกับคำตอบหรือหรืออะไรไหมคะกะอ๋อเออ แต่เรามองในแง่บวกว่า กว่าที่เขาจะส่งนักเรียนออกไปออกไปฝึกงานหรือออกไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ จะต้องจะต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไรมีมีคุณภาพพอสมควรนะสิเนาะสำหรับฉันเนี่ยข้อบกพร่องก็คือ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่าบทสนทนาอะไรที่เรียนอ่ะ ก็จะจะไม่ค่อยรู้เรื่อง อันนี้ก็ ก็ผ่านไปเนาะผ่านไปพี่น้อง ไม่ไม่เป็นไร แต่ว่าได้ใบพยายเล่าว่าสบายเป็นไข้หวัด อันนี้ก็คือ เหมือนจังหวะชีวิตที่เบื้องบนเขากำหนดแล้ว เพราะเป็นจังหวะที่เอ่อพอใหญ่เล่าบ่มีใบขับขี่ก็คืออ่าปีนี้จะต้องเป็นปีที่เขาจะต้องสอบใบขับขี่ใหม่ จะต้องทดสอบใหม่ ที่นี่เพิ่นก็เลยแบบว่า เหมือนกับเราแบบว่า เราก็บ่มั่นใจคือกันว่าถ้าสอบเราสิผ่านบ่และถ้าถ้าจะสอบ ลงทะเบียนสอบ เขาจะต้องจ่ายพันกว่าเหรียญ จังสินะเราก็เลยเออบ่สอบ อ่าอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องก็เลยว่าแต่ว่ามีเวลาอีกสองปี แต่ว่าสองปีเราก็สิบ่ได้ worry แล้วล่ะว่าเราสิได้ใบขับขี่บ่เพราะว่าฉันก็ฉันก็ดูแลเราอยู่แล้ว support กันอยู่แล้วจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังหวะที่ดี <coughs> เพราะว่าถ้าฉันผ่าน ผ่านสอบสัมภาษณ์แล้วไปฝึกงานข้างนอกลงเวลาเอาไว้คือเสาร์อาทิตย์ก็เท่ากับว่าฉันน่ะ จะไม่มีเวลาเลยว่ามีเวลาเป็นของจากของเมื่อยค่ะทำเพื่ออะไรจังซี่ไหมคะแล้วเราเป็นคนที่แบบว่า จะทำอะไรก็ช่างจะทำงานทำอะไรก็ช่างตัวเราต้องมีความสุขด้วยบ่แม่นว่าบังคับจากของฝืนใจ ตั้งเป้าหมายฉันจะต้องมีเงินเท่านั้นเท่านี้เราเฮ็ดจนเจ้าของแบบชีวิตขาดความสุขอย่างนั้นก็ไม่เอา จริงค่ะอย่างนั้นก็ไม่เอา เป็นคนคิดแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพิ่นเมื่อวานเนี่ยไป ไปออกกำลังกายที่คายาม่า ฉันก็นั่งถาเพิ่นในรถนั่นแหละ ที่จริงว่าจะขับรถไปถ่ายวิวสวยๆก็เลยว่า อากาศมันร้อนด้วยนะ ทีนี้พอพ่อเพิ่นจบจบกันนะบริหารอยู่อยู่ในยิมเนาะ อ่าเจ้าเจ้าสิไปถ่ายวิดีโอบ่ว่าซั่นเพราะว่าคุยกันว่าจะไปถ่ายวิดีโอ ก็เลยว่ามันร้อนทั้งหิวข้าวอยากกลับบ้านก็เลิกเที่ยงพอดีกลับมาถึงบ้านก็เที่ยงครึ่งสิไหมคะ พอเที่ยงครึ่งมาฮอดบ้านก็ต้องฟ้าวเฮ็ดกับข้าวจังซี่นะ เฮ็ดกับข้าว ส่วนมากฉันก็ฉันก็บ่ฉันก็กินคนละเมนูกับเพิ่นจังซี่นะคะก็ต้องทำสองเมนูสินะนี่คือเหตุผลที่บางแบบ เราจะไม่ทำอาหารที่มันที่มันใช้เวลายุ่งยากนอกจากมีเวลาจริงๆทีนี้คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ เพื่อ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตาม Lunee อยู่แล้วก็ลุ้นว่า Lunee จะผ่านเข้าไป จะผ่าน Barista course ไหมจะได้ไปฝึกงานไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะสรุปว่าก็ไม่ได้ไปฝึกงานไม่ไม่ได้ผ่านแต่ว่าได้ใบ cert อ่า อ่าเบื้องต้น คนที่ไปเรียนเนี่ยจะต้องไปเรียนอีกสถาบันหนึ่งที่ปฏิบัติเป็นสถาบันของของรัฐบาลเนาะ Lunee ลืมชื่อแต่ว่าพอใหญ่แล้วรู้ เป็นสถาบันที่เขาสอนบาริสต้าโดยตรง Lunee ก็ได้ใบ cert นั้นมา ถ้าจะทำงานด้านนี้จริงๆอ่ะ ทำได้นะคะ Lunee ทำได้ ก็คือ อ่าวิธีการก็คือ เข้าไป ตามร้านตามหยังที่เขาที่เขารับสมัครเสียเข้ากับไปเป็นจิตอาสาก็คือ ทำงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนที่นี่เขาจะ ให้คุณค่ากับ กับกับผลของงานของเรา ด้วย นะคะทีนี้ถ้าคนที่ อยากอยากทำงานแล้วไม่มีใบ cert ด้านใดด้านหนึ่งสมมติว่า คุณ อยากเฮ็ดเสริมสวยที่ Lunee เคยพูดว่าร้านเสริมสวยที่นี่นะรองรับลูกค้าได้ครั้งละยี่สิบสามสิบคน มีน้อยมากที่จะเห็นร้านเล็กพี่น้องคะอยู่ในห้างนี่มีแต่ร้านใหญ่ๆแล้วก็หลายร้าน ว่ามันเป็นสิบร้านพุนละ มีทุกชั้นชั้นหนึ่งบางชั้นเนี่ยมีสามร้านก็มี ร้านเสริมสวย คนที่นี่นิยมเสริมสวย ผู้สูงอายุก็ดูแลตัวเองคือเขาอืมคนที่นี่การแต่งตัวก็จะจะแบบธรรมดาเนาะแต่ว่า อ่าสะอาดสะอ้านไหมคะสะอาดสะอ้านแล้วก็แต่งหน้าทำผมทำเล็บอีหยังเสีย เบิ่งแล้วมันมันสบายหูสบายตา ผู้สูงอายุจะดูแลตัวเอง โดยเฉพาะผู้หญิง ทีนี้พูดถึงขั้นตอนว่า ถ้าคุณไม่มีใบ cert คุณทำได้ไหม สมมติว่า สมมติว่า Lunee เฮ็ดเสริมสวยเก่งเสริมสวยทำผมทำเล็บต่อเล็บต่อขนตา ชำนาญอยู่เมืองไทยแล้วไปสมัครงานฉันว่าเขารับแน่นอน เพราะว่าที่นี่ส่วนมากสมมติว่าคุณเขารับคุณเข้าทำงาน เขาก็จะส่งคุณไปเรียนเพิ่มเติม ส่งคุณไปเรียนเพิ่มเติม ในขณะที่คุณเรียนน่ะคุณก็ยังทำงานกับเขาเพราะว่าที่นี่เวลาเรียนเขาจะเรียนแค่อาทิตย์ละสองวัน ที่เหลืออีกสามวันคุณก็ทำงานกับบริษัท เขาจะแบ่งเวลาจัดสรรเวลาให้คุณเอง พี่น้องไม่ไม่ใช่เรื่องยากแต่สิ่งที่คุณจะมีก็คือ ภาษา Lunee นี่ขาดคือ พูดทุกคลิปเป็นคนที่รู้จักตัวเอง คืออ่านออกเขียนได้ เราจะเก่งกับกระดาษ แต่ในชีวิตจริงเราไม่ได้พูดกับกระดาษ เราพูดกับคน อันนี้คือความจริงเลยพี่น้องค่ะ ทีนี้ หลายๆคน ที่ที่อ่า ที่เพิ่นจบสูงมากเนาะ จบปริญญาโทจั่งซี้ เพิ่นก็เข้าเว็บไซต์สมัครงาน ในในในใบปริญญาของเพิ่นนั่นแหละ ทีนี้ถ้าหน่วยงานไหนบริษัทห้างร้านเนาะรับเพิ่นเข้าไป ฉันเชื่อแน่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะต้องส่งไปเทรนเนอร์อีก training อีกส่งไปฝึกงาน คุณก็จะได้ใบ certificate จากการฝึกงาน และคุณก็จะกะกะทำงานกับเขาด้วยด้วยความมั่นคงสิไหมคะแต่ว่าที่นี่น่ะ ขนาดขนาดลูกพ่อใหญ่ เพิ่นขับขับรถไฟเก่ง คือเพิ่นขับมาแต่ใดจังซี่นะคะ เพิ่นไปเฮ็ดอีกบริษัทหนึ่งเขายังส่งเพิ่นไปเรียนเพิ่มเติม พี่น้อง ขนาดเขาทำมาไม่รู้กี่ปีแล้วขับรถไฟที่นี่นะคะเงิน เงินเดือนสูงเงินสูงมากเงินชั่วโมงสูงมาก นี่แหละค่ะ อะไรก็ช่าง ถ้าเรารู้จักตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันจะไม่กระทบกับวิถีกับวิถีชีวิตของเราไหมคะ มันสิบ่เฮ็ดให้เฮาเสียความมั่นใจ มันสิบ่เฮ็ดให้เฮาเสีย self แล้วมีสติ มีสมาธิ ขนาดฉันเนี่ยพบปะกับครอบครัวญาติพี่น้องพ่อใหญ่จั่งซี้เพิ่นก็ลุ้นเด้ เพิ่นลุ้นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นถามฉันเนาะว่า เออ ถ้าถ้าจบแล้วอ่ะ จะจะอ่ามุ่งมุ่งเขาเขาเรียกว่าหยังก่อนถ้าอยากเฮ็ดงานแบบแค่เฮ็ดเฮ็ดงานนำร้านหรืออิหยังเสร็จฉันก็บอกเลยว่าฉันอยากเฮ็ดงานอยู่คลับสโมสรเนี่ยที่ไปดีๆเนี่ย เพราะเขาไม่ได้เปิดเช้า แล้วข้างในอ่ะมันบรรยากาศดีมันมีแอร์มีหยังสิแม่ค่ะ มันจะแตกต่างกับบรรยากาศข้างนอก ในสโมสรเนี่ย ฉันก็คิดคิดเกินโตอยู่นะ แต่ว่า เรามีสิทธิ์ที่จะคิดเนาะ ฉันคิดแม้กระทั่งว่าจะซื้อเครื่อง เครื่องชงกาแฟ เครื่อง machine มาฝึกที่บ้าน แต่ว่าฉันเลยคิดในใจว่า เอ้า ฉันอายุมากแล้วจะเครื่อง machine ก็ไม่ใช่ถูกๆเออแล้วเราเป็นคน อ่า เป็นเป็นนักลงทุนเนาะ เราเคยทำงานอิสระ เวลาเราลงทุนอะไรเราจะคิดจุดคุ้มทุน ฉันก็เลยว่า เออ ฉันอายุมากแล้ว ฉันจะซื้อเครื่อง machine ราคาสองสามแสนมาฝึก แล้วตัวเราเองก็กินกาแฟดำ กินแค่ถ้วยเดียว ขนาดถ้วยเดียวฉันยังนอนบ่หลับ เราพอใหญ่เราบ่กินเพราะมีผลกับยาของเราสินะ พี่น้อง ก็เลย <laughs> อวสานเซลแมน <laughs> อวสานเซลแมนรุ่นนี้ <laughs> บอกว่าสำนีกับสิบเอ็ด สิบเอ็ดนาทีแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ